เวลาไปเดทแต่ว่าไม่รู้จะชมคนอื่นว่าอะไรทั้งหนุ่มๆสาวๆ วันนี้เลยมาแนะนำคำชมแบบคะคิคุเคโคะกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการให้ Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ จะบอกว่าที่มาของพอดแคสต์ episode นี้เนี่ยได้มาจากการดูอนิเมะเรื่องจูจุสึไคเซ็นตอนที่ สิบห้า ครับ คือในตอนจบก็จะมีแก๊กตลกๆขึ้นมาใช่ไหมในตอนนี้ก็มีจะมีถามว่าสเปคผู้ชายที่ชอบเป็นยังไง แล้วก็มีตัวละครหนึ่งพูดขึ้นมาว่า かきくけこはマジ無理かきくけこはマジ無理แปลว่า คะคิคุเกโกะเนี่ยไม่เอาเลยจริงๆนะ คำว่าวะในที่นี้ก็คือเป็นคำช่วยบอกว่านี่คือประธานของประโยคก็คือคะคิคุเคโคะ แล้วก็มาจิเดะเป็นการขยายเป็นวิธีการพูดว่าฮอนโตแบบ แบบเด็กวัยรุ่นเขาคุยกัน คือแทนที่จะพูดว่าฮอนโตนิหรือว่าฮอนโตนิอย่างในประโยคนี้ก็จะเป็นฮอนโตนิแต่ในนี้ก็จะเป็นมาจิเดะแปลว่าจริงๆเลย แล้วก็มุริแปลว่าเป็นไปไม่ได้ คะคิคุเคโคะวะมาจิเดะมุริก็คือแบบ คะคิคุเคโกะเนี่ยเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ไม่เอาเด็ดขาด แล้วเขาก็โชว์คำศัพท์ว่าคะคิคุเคโคะขึ้นมาเป็นผู้ชายที่เขาไม่อยากได้ครับ ก็เลยปิ๊งเป็นไอเดียว่า เฮ้ย คนญี่ปุ่นเขาชอบใช้พวกคะคิคุเคโคะอะอิโอเอโอซะชิซุเซโซมาเป็นตัวย่อเอาไว้จำนู่นจำนี่เยอะแยะ วันนี้ก็เลยเอาเริ่มจากคำดีๆที่เป็นคะคิคุเคโคะมาให้ฟังกัน ส่วนคะคิคุเคโคะที่ตัวละครนั้นได้กล่าวเอาไว้เดี๋ยวมาดูกันท้ายตอนเนาะ เนื้อหาในตอนนี้ก็ได้มาจาก newsline dot me ครับ มาเริ่มจากคะคิคุเคโคะที่สาวๆสามารถใช้ชมหนุ่มๆได้ครับ เริ่มจากคะก็คือคักโกอิเน่คักโกอิเน่แปลว่าหล่อจังเลย เท่จังเลย เอาไว้ใช้ชมแบบวันนี้แต่งตัวดีจังเซ็ตผมมาด้วยใส่เสื้อแบบ fashionable มาก ก็คักโกอิเน่ประมาณนี้ครับ ใส่ inner เข้าไปเยอะๆหน่อย เขาจะได้แบบ เอ้ย เท่จริงเหรอ อะไรอย่างนี้ ต่อไปคำที่สอง คิก็คือ คิกะคิคุเนะ คิกะคิคุเนะแปลว่าดูแล take care ดีจังเลยอ่ะ แบบเวลาเขาเดินแล้วเขาก็แบบอ่ะกันกันถนนให้เดินด้านในสิ หรือไม่ก็แบบพอกำลังจะนั่งก็เลื่อนเก้าอี้ให้ ถือโค้ทให้ช่วยถือของอะไรก็คิกะคิคุเนะแบบดูแล take care ดีจังเลย ประมาณนี้ครับ ต่อไป คุก็คือคุวาชิเน่ คุวาชิเน่ รู้ละเอียดจังเลย เวลาเราคุยอะไรเขาก็เอ้ยเรื่องนี้ก็รู้เรื่องนั้นก็รู้ก็แบบดูเป็นคนฉลาดรู้ละเอียดจังเลยคุวาชิเน่ อันนี้ก็คือตัวคุครับ ต่อไปตัวเคไม่ได้มีเคตรงๆแต่ว่าจะเป็นตัวเกะก็คือ 元気があっていいね元気があっていいねร่าเริงจังเลย คนที่เวลาอยู่ด้วยแล้วร่าเริงก็ทำให้เราร่าเริงก็อาจจะแบบ รู้สึกมีพลังงานส่งไปส่งกลับอย่างนี้ก็ทำให้รู้สึกดีจังก็เลยชมเขาว่าเอ้ย ร่าเริงจังเลยเนาะ元気があっていいねอย่างนี้ครับ ต่อไปคำสุดท้ายคือโค โคก็คือ心が広いね心が広いねก็คือใจกว้างจังเลยช่วยแบบเลี้ยงข้าวหรือหรือบางคนอาจจะไม่ชอบเลี้ยงข้าวก็แบบดูมีน้ำใจช่วยเหลือเผื่อแผ่คนอื่นอะไรอย่างนี้ ก็เป็นคำชมของสาวๆที่ใช้ชมหนุ่มๆได้คะคิคุเกะโคะทวนกันลอกสักนิดนึง คะก็คือคักโกยเน่หล่อจังเลยเท่จังเลย คิก็คือคิกะคิคุเนะ คิกะคิคุเนะดูแลดีจังเลย take care ดีจังเลย คุก็คือคุวาชิเน่ คุวาชิเน่รู้ละเอียดจัง แล้วก็เคก็คือ元気があっていいね元気があっていいねร่าเริงดีจังเลย โคก็คือ心が広いね心が広いねใจกว้างจังเลย แล้วคราวนี้เรามาดูคะคิคุเคโคะ ที่หนุ่มๆเอาไว้ใช้หว่านเสน่ห์สาวๆได้ครับ อ่าไม่ยากหรอกช่วยจำจำไปนิดนิดนึง มาเริ่มจากคะครับคะก็คือ คาวาอิเน่ คาวาอิเน่น่ารักจังเลยครับ แบบเจอ คนที่ไปเดทด้วยแล้วแบบวันนี้แต่งตัวน่ารักจังก็อืมคาวาอิเน่น่ารักจังเลยหรือไม่ก็เขาทำท่าอะไรน่ารักน่ารักก็ชมเขาก็ได้คาวาอิเน่ หรือถ้าไม่ใช่สายน่ารักก็ใช้ตัวคินะครับก็คือ คิเรดาโย คิเรดาโย แปลว่าสวยจังเลย วันนี้ไม่ต้องพูดมากเนาะถ้าใครแต่งตัวสวยแต่งหน้าลงทุนแต่งหน้าดูแลผิวอย่างดีทำผมให้เรียบร้อยก็ คิเรดาโยสวยจังเลยสวยนะ หรือถ้าไม่อยากชมว่าสวยแต่แบบอยากให้เขาเป็นคนสำคัญของเราคนเดียวก็อาจจะพูดว่า คิมิดาเกโย คิมิดาเกโยแปลว่าเธอเท่านั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แบบเอ้ยคิดถึงถึงคิดถึงแต่เธอเท่านั้นเลยนะคิมิดาเกะไดโยไม่ได้คิดถึงใครเลยหรือไม่ก็แบบทำอย่างนี้ให้เธอคนเดียวเลยนะอะไรอย่างนี้เขาก็จะรู้สึกอ้ายพิเศษจังเลย ต่อไปคุ ตัวคุเนี่ยรู้สึกมัน มันจะก้ำก้ำกึ่งกึ่งระหว่างแบบหวานเสน่ห์หรือว่าก็แบบหน้าหม้อก็ไม่รู้นะลองฟังดูแล้วกันคุก็คือคุโดยเตโมอิ คุโดยเตโมอิแปลว่าขอจีบได้ไหม คือในภาษาญี่ปุ่นเขานั่งอ่านข้อมูลดูก็บอกว่าคำนี้ควรจะใช้ด้วยความระมัดระวังเพราะบางคนก็รู้สึกจะไม่ชอบแบบนี้ แต่เหมือนเขาหาคำอื่นไม่ได้เลย <laughs> ก็เลยใช้คำว่าคุโดยเตโมอิหรือเปล่าอย่างนั้นนะ ต่อไปเคก็คือ 結婚とは素晴らしいことだと思う結婚とは素晴らしいだと思うหรืออาจจะย่อสั้นๆว่า結婚っていいよね結婚っていいよねแปลว่าแต่งงานเป็นเรื่องที่ดีเนอะ อาจจะเพราะว่าสาวๆหลายคนอยากจะรีบๆแต่งงานก็เลยแบบถ้าเจอผู้ชายที่บอกว่าเออ結婚がいいねก็คือการแต่งงานเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเนอะเขาก็อาจจะเฮ้ยผู้ชายคนนี้อยากแต่งงานดูแบบเป็น Family Man ได้แน่ๆเลยอะไรอย่างงี้結婚っていいよねมี mindset ที่ดีในการแต่งงานนะ แล้วก็สำหรับตัวโคะก็คือ こっちにおいでこっちにおいでแปลว่ามาทางนี้สิ คำว่าこっちにおいでเนี่ยจะแปลว่า แปลเหมือนกับคำว่าโค โคจิระนิคิเตะกุดาไซหรือแบบเป็นทางการน้อยลงหน่อยก็คือโคจินิคิเตะ หรือถ้าแบบสั่งเลยก็คือโคจินิโคย <laughs> แต่ว่าโคจินิโอเดะใช้คำว่าโอเดะจะแบบดูน่ารักขึ้นคำว่าโอเดะโอเดะเนี่ยอาจจะใช้ว่าโอเดะโอเดะซึ่งจะใช้กับสัตว์เลี้ยงก็ได้ใช้กับสัตว์ เลี้ยงแล้วก็เด็กๆก็ได้แต่พอใช้กับแฟนก็จะดูน่ารักมากขึ้นนั่นเองครับคือโอเดะจะแปลว่ามานี่สิแบบน่ารักน่ารักใช้กับอะไรที่น่ารักน่ารักนั่นเองครับ อ่ะทวนของผู้ชายกันสักรอบหนึ่งคะคิคุเคโคที่ใช้หวานเสน่ห์สาวๆก็คือคะก็คือคาวาอิเน่ คาวาอิเน่น่ารักจังเลย คิมีสองตัวคือคิเรดาโย คิเรดาโยสวยจังเลยหรือคิมิดาเกดาโย คิมิดาเกดาโย เธอเท่านั้นเลย คุก็คือคุโดยเตโมอิ คุโดยเตโมอิ ขอจีบได้ไหม เคก็คือ結婚とは素晴らしいことだと思う結婚とは素晴らしいことだと思うแต่งงานเป็นเรื่องที่ดีเนอะ ส่วนโคะก็คือこっちにおいでこっちにおいでมาทางนี้สิ ส่วนสุดท้ายนี้ คะคิคุเคโคะที่ตัวละครในเรื่องจุจุสึไคเซ็นไม่อยากได้เป็นแฟนครับ ถ้าใครได้ดูเรื่องนี้ก็จะเห็นว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยนิสัยจะเป็นสาวแบบเฟี้ยวๆห้าวๆ พูดอะไรโผงผาง ซึ่งสเปคของหล่อนที่แบบหล่อนไม่อยากได้เลยเนี่ย ก็แสดงถึงนิสัยได้อย่างดีเลยครับ มาเริ่มจากคะ เขาบอกว่าไคโชนาชิ ไคโชนาชิ คำนี้เนี่ยมาจากคำว่าไคโชเซนาชิ ไคโชเซนาชิ คำว่าไคโชเซก็คือความสามารถในการทำอะไรต่างๆนั่นเองก็คือเก่งนั่นแหละ แต่นะชิในที่นี้แปลว่าไม่มีครับ เพราะฉะนั้นไคโชเซนาชิก็คือไร้ความสามารถนั่นเองโอ้แค่ประโยคแรกก็เด็ดดวงมากแล้ว คนไม่เก่งไม่เอา แบบกากไม่เอาอย่างนี้ ต่อไปคิ คือคิงเกสึ คิงเกสึ คำว่าคิงเกสึเนี่ยถ้าดูคันจิแล้วมันมีได้หลายความหมาย แต่คิดว่าความหมายที่น่าจะเข้ากับบริบทนี้มากที่สุดที่เป็นสเปคที่ไม่อยากได้เป็นแฟนเลย คือตัวคิงที่แปลว่าทอง แล้วก็เคสึที่แปลว่าขาด เพราะฉะนั้นคิงเกสึในที่นี้ก็คือไม่มีเงินครับ <laughs> คือจนนั่นเอง คนจนก็ไม่เอาไม่ต้องมาเด็ดขาดเลยมาจิเดมุริแบบนี้ ส่วนคุ คือคุไซ คุไซ แปลว่าเหม็นนะครับ อันนี้ตรงตัวมาก แต่คนญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยชอบกลิ่นอะไรเลยแม้แต่น้ำหอมก็ไม่ใส่อ่ะ คิดดู คือบางทีเวลาคนขึ้นรถไฟช่วง rush hour อ่ะ มีคนบ่นให้ฟังบ่อยมาก คนที่ต้องเดินทางเขาก็จะว่าเวลาขึ้นรถไฟอ่ะเหม็นมากเลย แต่ก็ทน ต้องทนเอาเพราะรถไฟมันแน่นมาก กลัวไปทำงานสาย ก็เลยอาจจะเป็นอย่างนี้ก็เลยไม่ชอบคุไซที่แปลว่าเหม็นครับ แล้วก็ตัวเคก็คือเคจิ เคจิ อันนี้เป็นคำที่เอาไว้ด่าคนเลยแหละ เพราะว่าเคจิเนี่ยแปลว่าขี้งกครับ แบบอะไรก็ไม่จ่ายเงินให้เดี๋ยวเหอะ ขี้งกไปไหนเนี่ยเคจิ ส่วนโคอันนี้เหมือนเป็นเป็นมุกเฉยๆนะ <laughs> เพราะว่าโคเขาเขียนว่าโคโตคิเรเตรุ โคโตคิเรเตรุ คำว่าโคโตคิเรเตรุเนี่ยมาจากคำว่าโคโตคิเรรุ ที่แปลว่าจบไปแล้ว อะไรบางอย่างเรื่องราวบางอย่างจบไปแล้ว แต่ถ้าใช้กับคนในที่นี้จะแปลว่าตายไปแล้วครับ <laughs> เขาก็เลยคะคิคุเคโคที่ไม่เอาเนี่ย เพราะฉะนั้นก็จะ คงเป็นแค่สี่คำแรกแหละที่เป็นสเปค เพราะว่า ตัวโคเนี่ยยังไงก็เอาไปทำเป็นแฟนไม่ได้ เพราะว่าตายไปแล้วครับ อ่า สำหรับคะคิคุเคโคที่ตัวละครในเรื่องจูจุสึไคเซ็นเขาไม่อยากได้เป็นแฟน ก็คือไคโชนาชิมาจากไคโชเซนาชิ ไคโชเซนาชิไร้ความสามารถ คิงเกสึ คิงเกสึไม่มีเงิน คุไซ คุไซเหม็น เคจิ เคจิขี้งก โคโตคิเรเตรุ โคโตคิเรเตรุ ตายไปแล้ว แปลว่าเขาอยากได้คนที่ มีความสามารถมีเงิน ตัวไม่เหม็น แล้วก็ไม่ขี้งกนั่นเองครับ เพราะว่าส่วนตัวโคะนั้นก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันเนาะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็เป็นตอนสั้นๆ ตลกแบบมีสาระเนาะ <laughs> แล้วถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด สองพันสองร้อยเก้าสิบแปด คำและสำนวนครับ ตอนนี้ก็ขอทำตอนสั้นๆนิดนึง เพราะสัปดาห์นี้ไม่รู้ทำไมเหนื่อย <laughs> เหมือนทำนู่นทำนี่แล้วก็อยากจะพักจังเลย แต่ก็ไม่อยากผิดสัญญาที่ยังทำพอดแคสต์ไม่ครบ สามร้อยหกสิบห้า ตอนในปีนี้ แล้วก็ถ้าอยากให้กำลังใจก็ตามมาให้กำลังใจกันได้ใน Facebook นะครับ แล้วก็สามารถติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยครับ อย่าลืมติดตามรายการให้ Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตาไอมาโช สวัสดีครับ